ไม่ตื่นแล้วมา ไปเดินเดินออกหน้าเลยไม่เป็นไร เขาซอยบ้านยายทวดแล้ว กับหม้อแกงต้มจืดมะระ
หมาดูเนี่ยหมา
มันไม่กัดหรอกลูก
เพราะว่า
ไปเดินเดินมันไม่กัดหรอก
ไอ้ ย่าก็เดิน
ฟู
ไอ้ฟูมัน ก็อย่าเดินเร็วอ่ะหนูจะเดินตามแม่
ดูบังปลากล้วย
แม่เท้า นี่ก่อน เราจะ
โอ้ยบักยมยังหลายๆอยู่พี่น้อง
เราจับมันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ต้องไปจับเขา
เดี๋ยวมันรำคาญ
เอ้ยเดี๋ยวรำคาญเขาจะกัดเอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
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 เปิดประตู
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ อุ้ยแม่มึง ฉันเบิ่งหยังได้นี่ เบิ่งอีหยัง พี่จัง
นี่นะครับแหมไม่รู้ว่าไปเรียนมวยไทยมาเปล่านะนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียชื่อว่านายอเล็กซานโทสตอฟกำลังเมาเหล้าอาละวาด
โอ้ย
ภาษาเรียนเยอะเลย
ก่อความเดือดร้อนรำคาญทำร้ายนักท่องเที่ยวคนอื่นที่บริเวณโรงแรมพนักงานโรงแรมและคนอื่นก็พยายามจะเข้าไป
ยังเบิ่งข้าวบอกคุณยาย
ห้ามปรามนะครับ
โอ้ย
แต่เขาก็ไม่ฟังฮะ
โอ้ย
ร้อนเหรอ
นี่มีการเตะ
ร้อนสิคะ
ออกลีลาเหมือนนักมวยสากลอาชีพนะแต่ไม่ใช่ฮะ
ต้องเอาผ้าจับหม้อค่ะ โอ้ย
นี่จังหวะนี้นะครับ มีการถอยฉากสาวหมัดเป็นระยะเนี่ยฮะ
กับข้าวมาส่งจ้า
ตัวเล็กนะแต่ว่าร่างกายกำยำนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเขาก็พยายามจะเข้าไปควบคุมตัวแต่อเล็กซานเนี่ยไม่ยอมให้จับง่ายๆฮะ
อเล็กซาว
โอ้โห
เสื้อก็ไม่ใส่เนี่ยจับยากด้วยนะตัวลื่นนะครับ
ลูกใหญ่เลยเหรอ
ตะกร้ามา
ต่อมาก็เลยแจ้งตำรวจสภ.
ลูกใหญ่มาก
สวัสดี
กะรน
เลย
ค่ะย่าทวดยัง
เข้าไปตรวจสอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
ปรากฏว่าอเล็กซานนะ
ต้มเหรอ
เออสวัสดีค่ะ
ต้มเหรอ
ต่อยตำรวจนะ
เอากับข้าวมาส่งค่ะ
มีการแบบ
ต้มเหรอ
ตั้งท่าเนี่ยสาวหมัดใส่ตำรวจ
ส้มเหรอคะ
โอ้ยหูยายไม่ได้ยิน
สุดท้ายเนี่ยตำรวจนะครับก็ใช้วิธีการขั้นเด็ด
หูบ่ได้ยิน
ต้มเหรอ
ขาดนี่
เออ
ใช่ไหมต้มลูกใหญ่ๆ
อันนี้จังหวะนี่เห็นไหม
เออส้มลูกใหญ่ๆ
วิ่งเข้าไปต่อยตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยหงายนะฮะ
ตั้งแต่ให้มึงคู่กันเลยล่ะว่าสิกินเมื่อใดก็ไม่กิน
นี่นะครับสุดท้ายตำรวจตัดสินใจฮะ
บ่ บ่เป็นแนวอื่นหรอบ่
ใช้
จ้ะ
ปืนไฟฟ้ายิงช็อตเข้าไปทีเดียวจบเลยฮะเกมเลยอเล็กซานนะครับ
มันก็แข็งอยู่กับร้านที่เน่าก็ได้ มันเปียกหนา
ลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะครับ
เออมันเปียกหนาบ่แซ่บ
นี่จังหวะนี้นะฮะนี่ มีการตำรวจ
ฮ้อนเอาเนาะเอาแตะเช้า
ฮ้อน
ตำรวจก็เลยเอาตัวทีแรกว่าไปโรงพักตอนหลังไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ฮ้อนเบิดคืนหนูเปิดพัดลมเบอร์ 2 นอนจนสอดแจ้งกับ
พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวอายัดตัวดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
นี่ยางมานี่เหี่ยก็ไหลไข้ย่อยละ
เป็นชาวรัสเซีย
โอ้ยอยู่ในห้องก็ฮ้อนแล้วอันนี้
มันมีภาพหนึ่งเมื่อสักครู่ก่อนที่จะใช้ปืนไฟฟ้ายิงเนี่ยนะเอามานิดหนึ่ง
มาแน่ก็ปิด มันเย็นอยู่
คว้ากรวยแล้วนะ ครับ แต่ภาพมันตัดไป ดูนะคนอยู่ซ้ายมือนะ
คุณเมย์ กลับบ้านได้ยัง จ้าร้อนว่ะ
โอ้โหนี่
พี่เมย์ต้องไปอาบน้ำป่ะ
เดียวนะตำรวจเนี่ยล็อกสาม
ย่ากลับแล้วนะ
นี่นะครับ แม่ สุดท้ายไม่ไหวแล้วเอา
ย่านีจะกลับแล้ว
สยบความ
ย่านีไปหางานหาการทำ ไม่
ได้เหมือนกัน
มา มามามา ถือตะกร้ากลับบ้าน
นี่นะครับอารวาสบอก เอาหินเนี่ยปาแต่สุดท้ายก็ไม่
ตะกร้า เอ้า อันนี้ไม่เอาเหรอ
ดูต้มเหรอ
<laughs> มา
มันเป็นมันส้ม
เออสวัสดีค่ะคุณย่ากลับแล้วนะคะ
ส้มเปลือกหมา
เออ โอ้
ส้มทำไมมันใหญ่
ไปหาเห็ดงานบ้านกันบัดนี้
ส้มทำไมมันใหญ่จังเลย
อืม
ไม่รู้อะไรส้ม
ไม่เดิน เดินเลย
ย่าทำไมให้หนูเดินนำหน้าตลอด
อืม เออ ให้หนูเดินนำหน้าไง
ย่ากลัว
เออ ไม่ใช่ ย่าเดิน ตามหนูเดี๋ยวมันเผื่อหมามันไล่ หลังหนูมา ย่าก็จะได้เห็นไง ถ้าหนูตามเดินตามตูดย่าหมาไล่งับย่าก็มองไม่เห็นสิ ไปเลยเดิน <laughs> เอาเนื้อกินมาส่งคุณยายเฒ่า กลับบ้านและจ้ะ แดดแอมแซม
ไอ้ส้มมันเห่า
แสงตะเวนจ้า น้องยืนท่า <laughs> ต้องไปฝึกร้องเพลงใหม่พี่น้อง
กัดดิ
แดดแอมแซมดีคักมื้อนี้คิดฮอดบ้านพี่น้องเนาะ คิดฮอดบ้านนอกเฮา
แม่ทำไมกลับเร็วจัง
หืม
ทำไมกลับเร็ว
ทำไมกลับเร็วจังป้าย่าต้องมาทำงานบ้านจ้ะ ค่ะ
แม่เมื่อไหร่จะไปเช้าอ่ะ
แค่นี้ละจ้า โอ้ย่าต้องทำได้ให้ได้เยอะๆก่อน
แล้วค่อยไปส่งอ่ะ
เออ ได้สัก10 ถุงก่อนยังไม่ได้ถึง10 ถุงเลย ต้องทำให้มันเยอะๆก่อน ทำได้น้อยก็ไปขายได้เงินน้อยไง ต้องทำได้เยอะๆโอเคไหม
โอเค
กลับบ้านแล้วจ้ามาเห็นงานบ้านจ้า
รอบสุดท้ายแล้วเหรอ
ฮะ
รอบสุดท้ายแล้วเหรอที่
โอ้ทำไปเรื่อยๆค่ะลูก
ย่าต้องส่ง
ไม่ใช่รอบสุดท้ายแล้วรอบต่อไปเรื่อยๆ
เพราะว่างานเยอะ จะหมดก็อยู่อย่างสบาย
แค่นี้แหละจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนีหน่อยนะคะ
บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนี Channel อย่าปาอย่าไล่อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแง่งยายนี่เนี่ยเด้อ อย่าถิ่มอย่าปายายนี่เด้อจ้า บ๊ายบาย